สวัสดีครับ ผมอ้วนชัวร์ครับ พบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะฮะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อดันให้ถึง 100,000 sub ไปเลย เอาละครับวันนี้นะฮะผมเอารถเจ้าในตำนานนะของหลายๆ คนที่ใฝ่ฝันนะฮะกับอยากได้เป็นเจ้าของคันนี้ วันนี้มาแล้วครับกับ NISSAN GT-R R35 ฮะปี 08 เลขไมล์ 65,000 โลเท่านั้นเองนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวสเปคเดิมๆเลยนะครับ แรงม้าของเขาถึง 550 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะไปแต่งอยากไปจูนเพิ่มอะไรยังได้สบายดันไปได้ถึง 600 แรงเลยก็ว่าได้นะครับ คันนี้นะฮะ เปิดราคาเพียง 5,999,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูออปชันกันดีกว่า ในตัว GTR ตัวนี้ตัวเดิมๆ สเปคเดิมๆไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะ ไฟหน้าลูกแก้วนะฮะ โปรเจคเตอร์ 3 ดวงที่โคมไฟหน้ามี daylight นะครับกันชนของเขาเนี่ยนะฮะ มีตาโลโก้ GTR มี daylight running มาให้นะครับ มาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับ ระบบช่วงล่างของเขานี่นะฮะเป็นล้อขอบขนาด 20 นะฮะล้ออลลอยนะฮะเป็นล้อของ GTR โดยเฉพาะเลยนะฮะเบรกเดิมๆของ GTR เบรกใหญ่จานใหญ่นะครับ ดูโดยรอบนะฮะต่างๆนะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นระบบปุ่ม keyless นะฮะใช้ปุ่มแค่เปิดปิดตัวนี้สามารถเปิดปิดได้เนี่ยง้างออกมานะฮะผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนเนี่ยใฝ่ฝันแบบอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้โอกาสของมาถึงหาท่านแล้วนะครับ มาดูภายในกันดีกว่า สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่านะฮะ นี่โอ้โหเสียงเพราะนุ่มมาก โอ้โหแบบเร้าใจนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคญี่ปุ่นนะหรือสเปค Japan นะครับ ออปชันอะไรต่างๆของเขาหรือว่าตัวฟอนต์ของหน้าปัดเรือนไมล์วัดรอบอะไรต่างๆ ก็จะเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ระบบเครื่องเสียงเป็นระบบเครื่องเสียง Bose นะฮะเครื่องเสียงฟังอ่อนนุ่มสบายเลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 65,000 โลนะครับ แล้วก็ในส่วนพวงมาลัยของเขาก็จะมีmultifunction มาให้ 2 ฝั่งซ้ายขวาระบบเกียร์ paddle shift มีมาให้คอนโซลเป็นคอนโซลผ้า Alcantara นะครับ คือสเปคเดิมๆของเขาอยู่แล้วนะครับเบาะเป็นเบาะหนังรูนะฮะมีเบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้ด้วยนะฮะระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะหรือที่เขาเรียกกันระบบ Dual Clutch นั่นเองนะซึ่งให้ความแรงสะใจหนึบการขับขี่แบบมั่นคงดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ในระบบเกียร์ก็จะมีโหมดการขับขี่เป็นระบบโหมดธรรมดาหรือระบบออโต้ manual นั่นเองนะฮะสามารถปรับลูกเล่นได้นะฮะไปดูโดยรอบด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับตัวเจ้าสปอร์ตนิสสัน GTR คันนี้ด้านหลังเนี่ยฮะรูปทรงไม่เอกลักษณ์จะไม่เหมือนใครมีสปอยเลอร์นะฮะมี ท่อเนี่ยตอนนี้ท่อเนี่ยไทเทเนียมนะฮะสเกิร์ตก็จะเป็นลาย Kevlar นะฮะหรือสปอยเลอร์นะฮะ ในชุดสเกิร์ตก็จะเป็นออกเป็นแนวคาร์บอนหรือ Kevlar นั่นเองนะฮะก็จะมีให้เห็นได้ชัดนะครับ สีสันสวยงามมากนะฮะสีตัวนี้เป็นสีเทานะฮะเป็นสีเฉพาะดูแลรักษาง่ายแบบดูแลแบบง่ายๆมากๆเลยไปไหนสะดุดตาหล่อแบบเร้าใจสุดๆเลยนะครับมาดูห้องเครื่องยนต์นะฮะเราคัดสรรรถมาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยและไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไม้นะฮะตรงนี้เรารับประกันให้การชนหนักอยู่แล้วนะฮะ body ต่างๆเดิมทั้งหมดฝาหน้าเดิมนี่ฮะสเปคเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะฮะในส่วนห้องเครื่องยนต์ฝาครอบเครื่องก็จะเป็นฝาครอบของนิสโมเลยนะฮะห้องเครื่องยนต์อาจจะมี ฝุ่นบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูแลรักษาทำความสะอาดให้นะฮะเก็บรายละเอียดให้นะคันนี้นะ ผมไปลองขับมาแล้วนะต้องใช้คำว่าหลังติดเบาะของจริงๆเลยนะครับนี่นะฮะเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับสวยงามมากเลยครับสำหรับเจ้า NISSAN GT-R R35 คันนี้นะฮะใครที่หาอยู่ลองเอาไปเป็นตัวเลือกหรือใครที่สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับที่ 082-856-0000 ย้ำอีกทีหนึ่งครับกับ NISSAN GT-R R35 ปี 08 เลขไมล์ 65,000 กิโลกับราคา 5,999,000 บาทเท่านั้นเองใครที่สนใจ add ไลน์มาขอรายละเอียดได้ ADD 9999 อย่าลืมว่าของดีมีน้อยและ item จะไปหมดแล้ว
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.